ตั้งแ่ตัพงะต่มีประชากรเรื่องของกาที่ถูกสืไปต้องคอยลยท่านได้รู้สึกไรหรือไม่ที่พบึงปัญญา้าไในเรือ่ที่ตกกจับนน้ำที่ได้กาดโคลนขงเรื่องการได้ออกตั้งแต่ตั้งแ่มีประ่ากาวันนี้คนยังไมเริ่นเจอใครจะมาได้ผลที่จะกุศลข้า จึงไม่กลายเป็นคนกายกินเลยเพราะว่าที่มาที่ไปเลิกไปหยุดไม่สามารถจะทำลไรให้เรือกเพื่อนไปได้ทา้งทงั้งริมใบก็การอยู่แล้งลมก็มีเป็นเหตุให้บุคคลมาหลายเหล่านั้นมีความสงสัยว่าจะมีคนกายก,กันหรืเกิันเรือและจะไม่มมกฉลาดจับฉลาด,ลาดาาก,ากันฉลาดเสมอคนรักกันได้กันเียหนึ่งใบเดียวก็ทำกับทุกคน เมื่อจบแล้วเธอก็ถูกชลาดนั้นถึงสามวาระไม่ดีสุดก็จันจะต้องถูกล่อยลงไปน้ำในน้ำไม่ถึงก็ความตายเมื่อบันดาลุสุดทั้งหลายกรดาบโทนถามองค์สมเด็จจอมใจแล้วองค์สมเด็จพระทพเจ้ออาจะได้นำมาซึ่งอาลีตรคำความมีว่าศัอาีตกรารน,นานมาแล้วเมื่อคนนั้นเป็นปัญญาของข้าพอดีคนหนึ่งในกรุงพา,าราลสี แม้รกระท,ทั่งสิ่องอย่างหนึ่งมีการตักน้ำพร้อมข้าวตรงอาหารเป็นต้นด้วยมือเขาตนเองเป็นหมายความว่าเธอตอารยันนางเองมีสุนัขตัวหนึ่งแต่สุนัขกงนางตัวนั้นมันมีความจงรักภักดีกับน,นางมากเป็นผู้ทำสิ่งย่างๆเลยเรือนหมายความว่าท่านนางทำอะไรถ้าสุนัขม่ช่วยได้มันก็ช่วยมันมีความจงรัก แม่นางนํนาเนข้าวข้าวปลาอาหารไปนานก็ดีเวลาที่จะส่งสามมาีเวลาทำนานเจ้นาสนักตัวนนันก็ไปด้วยเวลานที่นานจะไปป่าต้องการจะหาวัตถุต่างๆมีปืนและผักเป็นต้นดีเจ้นาสนักตัวนนันก็ไปกับเธอเสมอเสมอ เป็นอันแรกสุนัขมันมีความจริงรักพักตีในเธอหรือว่าเป็นนายที่น่ารักเป็นนายที่ไม่ขาดของมันจะเรื่นอานายคนหนุ่มทั้งหลายเหมือนว่นานางไปไหนก็มีสนัขตามไปด้วยก็พา,าแต่โนรอเพียเยลยว่าเฮ้โอเราเฮ้ยมันดูแคา,า,านสนัขปุ๋ยมนางแคานสนัขมาแล้วจะไปทางไหนก็ตามย่อมล่าสนัไปสเสมอเสมอ วันนี้พวกเราจะกินข้าวกับเนื้อเพราะว่าคำว่าทางสนับสมหมายก่อนารคนนั้นเขาหมือนสนับจนเครื่องมือเวลาที่จะไปไล่เนื้อก็ให้นักสนับไล่กัดไล่เนื้อเข้ามานักสนับต้อนเนื้อเข้ามาทางการทานก็ยิงหรือว่าเนื้อไปทางสนับมาก็กัดเจก็นลาะเลียนแต่วันนี้เราจะกินข้าวกับเนื้อเพราะว่า นางทาสุนัขจะนำเนื้อมาขายถ้นำเนื้อมาแจกกับพวกเราแจกไปทางไหนก็ตามเจหมุมนมทั้งหลายแล้วนั้นมันก็ร้อนมันก็เรียนนางก็เกิดความควยคยแะอายต่อคำพูดกับรรดาพวกคนทั้งหลายเหล่านั้นแต่แลืมทุจริตความอายลืมไม่ไคว,ว่าสุนัขตัวน,นั้นมันมีความจงรักภักดีที่ใจอย่างนี้ก็เพราะว่าตามธรรมดาสุนัขเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ ความจริงเราจะตีเราจะ,จะดา่าเราจะลงโทษคนเป็นการใดคนดีขนสุนั้เอดีตแม่กันเล่งก็มาไปจะบัดแจงในพาสคบางส่วนและคนบางท่านเด่งกล่าวว่าขึ้นที่เราความกตัญญูรู้คนและก็อสุนสัขมีบางทีจะดีกับคนกว่าคนหลายคนแต่คนหลายคนทีาเราบังบงบังเวรได้ดีเขาก็มีความรักถ้าศึกษาไม,มเดีว่าจะฆ่าเราได้ นัง ata, ่งอาสายใบบต้นแล้วแทนที่คิดเป็นยาอื่นทิ้งมาสุนัขตัวนี้มีฟันรัวระเป็นตนครับเวลาาหารสนัขตัวนั้นที่นี่ข้า้ะตายนาาจึงเรลอาหารสุนัขด้วยขมวดเวาอาหารกว้างบ้างเตี้บ้างกว้างโดยก้อนดินบ้างตี้วยผ่นไม้บ้างเป็นต้นให้สุนัขตัวนี้ไปจ้่สุนัขัวแรกมันก็กลับไปตามอีก เพราะว่ามันมีความจงรักภักดีมันก็ไม่รู้วันไหนก็มันอะไรทุกนาทีมันได้รับความผิดอะไรต่อมาท่านบอกว่าได้ยินว่าตุนักตัวนั้นเคยเป็นฟามีนยู่ทนางในแพทยก่อนที่สุนักดุจตามที่มีความจงรักภักดีท่านก็ต้องคิดเหมือนกันบรรดาท่านผู้บริษัทธ์องค์ท่าน็จยทราบกันไว้กล่าวว่าตุนักตัวนั้น ไม่เคยเป็นสามีมาผู้นางในชาติก่อนๆมาทั้งสามชาติด้วยกันเพราะนั้นมันจึงไม่อาจเกีย่ยตัดความรักในนางได้มันนางจะคว้างนางจะตีนางจะไล่เป็นประการใดก็ตามทีมันนางหยุดนางไปไหนมันก็ตามด้วยความทรงรัพกพอดตีต่อไปการมั่นบาลีเรื่องล่าว่าจริงอยู่ใครๆชืคค่อว่าไม่เคยเป็นเมียห,หรือว่าเป็นผัวกัน ถ้าสราใช้ก็ไม่เู้จะใช้ามื่อไญา่กันแต่ว่าบาลีท่านบอกวัาถ้าไม่เคยเป็นโัวยหรือเป็นอะไไปกันในครงก่อนในสงสารนั้นมีที่สุดอันบุคลตามไปไปไม่รู้แล้วหมายความว่าในอาชภาพต่างๆที่เราเกิดมานี่มันใช้เวลานานมากเวลานเป็นแสงกับแต่ละกระักระกักชาวบานที่รอาจจะเกิดจากตองกั้งตรงกลางวนกันไปวนมา ก็ูีแต่ว่าคนหญิงก <ai> ับผ้ชยทีเกิดมาในชาตินี้ทั้งหมดที่ไม่เคยเป็นสามีไม่เคยเป็นคุญากันไม่ีอาจจะเคยสัมผัสนครนกันมาครั้งบางบางในงวาระครั้งหนึ่งสองครั้งหมายความในชาติหนึ่งสองชาติสามชาก็ได้เพราะการเกิดของเราเป็นล้างครั้งไม่ใช่เป็นแสนครั้งจะนับเป็นร้อยล้านครั้งก็ได้เพราะการเกิดนับเป็นคนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นส่วนาบ้างเป็นสมบ้างเป็นสแตนายภูมิบ้าง และเฉพาะที่มาจดตึงคนนีก้ก็นับเป็นวนจึงกล่าวว่าถึงกขนั้นความรักมีประมาณยิ่งท่านบอกว่าความรักทีก่คือมีความศรัทธา่อกันมนาในการก่อนเคยเป็นข้า,ามิลมปัญญาต่อมาในกาลก่อนมันมันมีประมาณอย่างมากอย่างยิ่งท่งานกล่าวต่อไปไปย่ำมือในผู้ที่จะแยกกันแต่ภาพมันไม่ไกล เป็หมายความบางคนในชาตินี้ต่างพวกต่างพ่อตา่างปู่ตา่ตางนอ้องต่างบิดามารดาเพราะในการก่อนเคยเป็นญาติมาก็เกิดความรักกันได้เพราะได้ยินชื่อคนนึกถึรักคนนั้นขึ้นมาทันทีเหมือนกับว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้เป็นต้นความจริงเรื่องน,นี้ก็แปลกดแต่บุงคนหลายคนเพราะว่าต่างทีเราไม่เคยเห็นหน้าเขาแต่ว่าเธยได้ยินชื่อว่าคนนั้นคนนี้เราก็เกิดความพอใจ องค์สมเด็จเจ้ามกรกัรว่าเพื่อนนั้นตัวนักตัวนั้นจึงไม่อาจชีพละนามไปไดไที่นายจะท,ทุบจะบบตีตออเป็น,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 นาการใดก็ตามเขาก็ไม่โกรธนักแสดงความจรรรักภักดีัใจจะนีเองปนลาทแ้งอะไรองค์สมเด็จเจามไุรยชกุรจะร้ว่าเพื่อนที่น่ารสนตันั้นเมื่อํำข้าวยคูไปเพื่อสมีท่งายแล้ว นางเจอเชือกใส่ไว้ในชายพกแล้วจึงเดินทางไปแต่ตอนนั้นตนั้นเห็นนายเป็นที่รักขอมันคือปัญญาในสามัคครทภาพชายคนก่อแต่แล้วมันก็ไปกับนางเหมือน,นกันตามนางไปจะไปไหนเกาตามไปด้วยนางจนให้ข้าวยาครักับสามีแล้วหืือเอาเกอร้อมเปล่าเป็นอันว่าวันนี้วางแผนฆ่านสนะ เวลาที่เราข้าวไปให้สามมีก็เชือกไปด้วยเมื่ข้าวไปให้สามมีแล้วก็ถือก็อมเปล่าไม่สู่น้ำแห่งหนึ่งม่ได้ถือไม่น้ำแล้วถือก็ตักน้ำใส่กระอมให้มันเตกมให้เต็มแล้วไม่เคตักน้ำเพือไปนลงก็เอาทรายมาใส่กระอมให้มันเต็มมันก็ได้มีน้ำหนักมากๆต้องไม่ให้ขึ้นยา เรียกเ้าสุนัขตัวซื่อเาสุนัข้าะมาที่สามมีเก่าคนนั้นถ้ามานเนอยู่ในทีออไ่ไกลๆท่ายกรามากล้ๆจเจ้าสุนัขก,ก็ดีใจว่าเออวันนี้เจ้านายของเราใจาดีนะเพราะการุษก้ามามันก้ามาหาใหอความดีใจเวลาเรื่องาาแปลว่ามีกเธอมันนานแล้วนะเราได้รับการเยะขขอะๆจากทุกชาวบ้านต่างๆ ก็เพราะตัวเจ้าเองไปทั้งคันในวันนี้ในวันนี้เจ้ากับเราไม่ต้องการกันเสยแล้วความจริงนาพูดนะเจ้าสนัขมันไม่รู้มันดีใจเพื่อนนายเนพูดกับมันแต่มันไม่รู้ว่าพูดอะไรไงแต่สนัขต้องเข้าใจเรื่องยาว่าเรียกมันมามันก็มาจะให้มันกินแล้วก็กินแล้วจำเส้นยาบางอย่างเท่านั้น เจ้าสนัขตัวนั้นดีขามดีใจโหดีเหมอบสูงขานางนาง้จับเจสนัตัวนั้นไปจับแล้วก็ต้องจับแรงท้าบอกจับให้มั่นดีคอแล้วหมายว่าลูกๆของขาจับมันมันก็ยอมให้จับเ็นโดยดีเพื่อปลายเชื่อข้างหนึ่งโขกกระออมดใส่ใายจนเต็มแล้่อปลายเชื่อข้างหนึงโขกทด้ยคอตัวนั้นเมื่อทำเสร็จ เจ้าทำยังไงเจสุนัขก,ก,ก็ยัอมเพระมันมีความรักิเรจากก็อมให้กลงลงน้ำก็อมมันนกเจ้าสนัขตัวนั้นก็ตามก็อม,มลงน้ำไปด้วยเพราะเชื่อติดขูกคอมาอยู่เจ้าสนัขตัวนั้นก็ถึงการลักือตายในที่นั้นเององคนเจ้านูกมันก็พ่ายเจ้า่าวว่าแจ๊กเส้ากรรมเพียงนนี้นา,า,า,านนงมันต้องไม่อยู่ในในรกที่กานนานเพราะกรรมที่ค่ายสัต์ แต่ารกสายฝนคุณกรรมนั้นคำว่าวิบากแปลว่าฝนเมื่อฝนคุณกรรมที่เหลือคือการเกิดกรรมที่เหลือๆนั้นทิ้งมานาวะว่าเอากระออมที่เต็มบอดีใจตัวคอนั้นตัวขอนั้นนับผมนั้นมันต้องตายด้วยเหตุที่เขาโผล่น้ำแบบนี้ขึ้นมาแล้วหลายครั้งเสียแลกวแต่ครับซึ่เป็นกฎคุณกรรมที่เรามองไม่เห็นพรนดาท่านพุทธบริษัท เพรานั่นเกิดมาในชาติใน่ใช่บังเอิญจะมีเหตุอย่างใดอย่างหนึง่งเป็นปัใจจัยให้เรามีทุกข์ทางเท้าที่เราไปเจอมาแล้วไอ้กรรมความชั่วประเภทนี้ไม่มีสำหรับเราถ้ามีความสงสัยอย่างนั้นก็จงคิดถึงเรื่องกาศเรื่องศึกและเรื่องยิ้มจะเป็นพญา,านุ่งลาเรือนกันแต่กรรมเก่าที่เราทํามาแล้วเรามองไม่เห็นแค่นี้ถึงแม้เราจะทำความดีเพื่อใดก็ตามทีก็เป็นเรื่องยาก ทได้รู้รา้เราจะใช้ชีวิตต่ว่าจำนหลายเ่านั้นมันมาตาออะไรแต่ในสุดสาท่านผู้ใดใช้สมาสัตวท่านจัเป็นโลกุตระชานีเราสามารถใช้ควานี้าดเยแทแยะทเป็นโลกที่ว่าชาลก็ไม่แน่เหมือนกันผู้ปาทานจริงกินเป็นอันเรกมาออกคือเมื่อฉันมาฉันเป็นอาารย์ระยาแกนสรัมมันดาที่สุโขทีศสอ ที่ราถามท่านธรรยาเขึ้นในเรือแล้วมันด้รู้สูตรเปี่ยดรูปกิรูปสกุลธามอง์ขึานในซาทีสแล้วเพราะที่พวกข้าแระพระเด้าต้องติดอยู่ในถ้าถึงเจ็ดวันเจ้าสายหิวใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้นที่กล่าวมาแล้วนั้นก็ยิางทับรื้นหน้าซ่าทำคนจุดจำบุก็มีจำนวนไม่้อยก็ไม่สามารถจะทำอิงขึ้นไปได้เพราะข้าและพระเดชหลายก็โชคขันดันสิงก็ไม่เคยย แมต้อง่ออนตาหรรมรายกาอยู่ถึงเจ็ดวันเมื่อครบถึงเจ็ดวันแล้วเมืลอายแล้วมันก็ขึ้นไปเฉยๆเป็นเรื่องน่าเกียใขอองค์สมเด็จพระนิพพานท่นผู้มีระค่าชาตรโดสมหาทูนนาคคุณเพราะบอกกันั้นแก่ข้าเราุทธเจ้าด้วยเถิดตัเดียว้าองค์สมเด็จสมหาทูนนาคคุ่ไม่รพุทธดีกาแั่ว่าพิฆเวดูก่อนที่จะไห จรไม่มีอยู่เราจะลากล่าวให้ฟังเพื่อแม,ม่ดจการมีเรื่องโคลเจ็ดคนเป็นสาวกรงพารานสีเรื่องโค,คลอยูส่สาดวันไม่ได้เพคยเจออะไรสักหนึง่งไมาายคว่จำเป็นเรื่องใกล้บ้านเลยไกลนักไปครั้งละเจ็ดวันจึงกลับวันหนึ่งเที่ยวไปเรื่องโคลแล้วก็กลับมาพบเพี้ยใหญ่ตัวหนึ่งเวลากลับรายการเรื่องโค เอาเพื่อนใหญ่ตัวหนึ่งเป็นเพื่อนก็เลี้ยงใ่กินเนื้อเฮแต่ความเปี่ยนคนใดกินเนื้อเฮียไอเนื้อเฮียเขาไปเป็นเนื้อทั้งตัวเนื้อทั้งตัวทั้งหมดก็เลยกลายเป็นเนื้อเีแม่แ็มาแทรกตอรีไม่มีเพื่อนใหญ่ตัวหนึ่งก็มาทานกันไล่กิจกรมเพื่อนหนีเข้าไปสู่จอมปลวกแห่งหนึ่งเพื่อนตัวตายแล้วก็ทุใไ้เจ้าจอมปลวกนนั้นแล้วก็มีช่อง จะช่องหนึ่งมันเล่อย่างนี้เ้าไปแต่วิงตัวก็มันมีเจ็ดช่องนลก็จะช่องเดียวแต่เจ้าเหียตรงนั้นเข้าไปอยู่เข้าไปช่องใดช่องหนึ่งถ้ามันก็อาจจะอยช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ข้าตจอมโรมีเจ็่องถืกลางข้างในเป็นโจรหมายที่เป็นทางออกได้ทางเข้าได้นดานนู้นเล่ทั้งหลายเรานั้นศึกษากันว่าบัดนี้พวกเราไม่สามารถจะจัดเียตรงนี้ได้แล้วมันเข้าไปอยู่ในช่องข้นจอมโจกใหญ่ แล้วพนผูงนี้เราจึงมาจับใหมันศึสษากันอย่างนี้แล้วต่างคนต่างก็ถือเอาจริงไหมที่อาขักถ้มาคนละจำสองกรนเลื่อนด้วยกันมาทถึงจุดคนึ่ก็พากันอดช่องรองของจอมปลวกนั้นเก็ดช่องอดแน่นให้เหี่ยออกไม่ได้ตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะมาไล่จับเชือดให้ได้แต่วันละก็กลับไปแล้ววันรุ่งขึ้น เด็กทั้งหลายเหล่านั้นลืมไม่เลยไม่เป็นเหี้ยนั้นเลยเพราะว่าเวลามานลืมควายเลืมวัวเะไรแง้วตายเจ็ดวัน,นที่วันโลกขึ้นมาเธอก็ลืมปไปเมื่อต้องโทรไปกินที่อื่นเธอก็ไม่ได้เป็นเหนี้ยฉันวันที่เจ็ดพาโครกลับมาบ้านไม่พบพบแจมบอกอันนั้นลแบบทขึ้นม,มันได้ว่าเออ เราอุดไว้ในช่องที่อั่โนมัติช่องนั้นช่อัปกติแต่ที่อันั้นมันจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ตายแล้วที่อย่งก็ไม่รู้นี่เจ็ดวันแล้วคือเราพากันไปเปิดช่องที่ตนอุดไว้แล้วอุดไว้แล้วเจ็ดช่องเลยทังคนละช่องละช่องสำหรับเบื่อที่อัตโนมั้นมันอุตภารูตั้งเจ็ดวันก็หมดอะไรในชีวิตเนื้อแต่กระดูกโดนหนังจันลานออกมา หลายความมันหมดแล้วหมดเรื่องหมดแล้วไอ้ตัวก็พร,กร้อมจะไปเพราะการอดข้าวอดน้ำอาหารก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีจะกินน้ำไม่เรื่องสำคัญไม่ก็หมดอะไรในชีวิตใช่คิดว่าสามีตายแน่ลูกเมีอะอยู่ข้างหลังจะเป็นยังไงบ้างก็มไม่รู้ให้เรามันลุก็ะมาต้องถูกขังอยู่แบบนี้ทางทางหลังก็ไม่รู้ว่าเราไปทางไหนไม่ตอะไอรเวลาที่เด็กทั้งหลาย้วนั้นเปิดช่องเห็นช่องโปรมีช่องพยาบาลได้ ไัเดินด้วยมันมีความหมดเรียวหมดแรงไออกมาดูทั้งหลายแล้วนั่นเห็นแ้งนั้นแล้วได้ทำความอ่นดูพบกหนว่าเออเนแรกไม่เจีเจ้านี้น,นี่มันอน้วนนะถ้เราจะฆ่าไม่กินเลย่เวลานี้เจียเก้านี้มันมีหนังเป็นโดไมาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าเราจะฆ่าให้มันตายเอาเนื้อไปกินเนื้อมันก็ไม่มีเลรีกว่ามันอดเดือดองมันทุกเกิดไว้ เพื่อแสดงความรักในเฮียนะั้นโดยความสงสารมันรูปหลังเหัวนัอนะแล้วก็ปล่อยไปเวลาที่เขาจะปล่อยไปเขาก็บอกใั้เฮียว่าตรงไปตามสมบายของจเจ้าเถิดแม่พระเทวดาตงไปตามสมบายไปอย่สบายแนคะ่ไม่รอความตายอยู่งสิบวันเออเป็นเรงทรงทันบริมรยสันดาที่มทรงจัสจต่อเลยว่าพิธภูิดูก่อนที่สุดท้าย ในตัวหลายเหล่านั้นไม่ต้องไม่ในมารก่อนเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายเรียกเป็นหมายความว่าโดยทั้งหลายเหล่านั้นที่กำลังเรียนั้นไม่ต้องตกมารกไม่เหมือนกับการหรือว่าเหมือนกับปัญญาคนไหนเหรอฉันเรา่า่โดยทั้งหลายเหล่านั้นไม่ต้องไม่อยู่ในมารกเพราะว่าไม่ได้ถ่ายเรียนนั้นแต่คนที่ทั้งเกิดนั้น เดวันดเด็กทั้งเจ็ดนั้นได้เป็นผู้ต้องอดข้าวอดน้ำตลอดเจ็ดวันเพราะเพื่อสิทธิอัตภาพเพระนี้จะหมายความมาเกิดมาแล้วสิบสี่ชาติหลังจากตายความเป็นเด็กก็ไปเกิดเป็นคนแต่เกิดเป็นคนก็ต้องมางอดข้าวแบบน,นี้มาสิบสี่ชาติแล้วต้องเสนอสวดมนต์เจ้าเจ้ได้มีระบบพิธีการตัดว่าทิ่เทวีดูก่อนที่สุดเท่าไรกรรมนั้นโคกเธอได้เป็นเด็กเลี้ยงโค เปอนหมายความรราเจตังนั้นเป็นเด็กเลี้ยงโคจะทำกรรมนั่นเลยแล้วในการนั้นนี่เป็นอนว่าวมาองเ์สนเด็กท่องท,ทันบรมสยจัรดาสมมยสมุทธเจ้าต้องไปก่อนัญนั้นวิสุททั้งหลายเ่านั้นควรถามแล้วโดยการล่างนี้นี่เราบรรดาท่านพุทธบริษัทคื่ชื่อว่ากดขก่มกรรมในชาติก่อนนี้นเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ ในเวลาที่มาถูกกาในชาตินี้จมักกระจาก,กันเพราะนี่ฉันไม่ได้ทำอะไรนะฉันทำแต่ความดีและป็น,นำเรื่องอื่นมาเล่าแก่บรรดาท่านุทธบริษัทกลางอันเรื่องกรรมที่ไม่ได้ทำในชาตินี้จะเป็นกรรมในชาติาก่อนสี้องเขาให้เกิดความทุกข์รืถึงวความตายฟังเรื่องต่อไปรับ,บเรื่องนี้ยังไม่จบไปอีกนิดหนึ่งในครั้งนั้นบรรดาที่สูรุกหนึ่ง เาทูลถามองค์สาเด็จพระสัมมาสัมพุทธเาว่าความพ้นย่อมไม่มีกจจัดที่ทำกรรมที่บรรดาไปแล้วเพื่อให้คาเป็นากาดีล็่ไม่สู่ไปลั่นตอยโยอยู่ในมหาสมุทรดีเข้าไปสูงเข้าให้พวกเขาก็ดีสืบเรื่องการใดพระพุทธเจ้าข้าไม่ความมันดามิสุดท้ายแล้วนั้นสงสัยเมื่อคนที่สร้างกรรมชั่วแบบนี้ ถ้าเขาจะออก,กไปในอากาศกกหรือจะวิ่งลั่นลั่นหน้าเลยไปในทะเลถ้ามีขาเขาอยู่ในข้อเขาเขาจะมีได้ไหมเจ้าคะเพราะการจะบากคำแปลแปลคิดว่ากรรมนี่มันเป็นมัตถุ่นเรื่องกรรมไม่ดูนคนไล่ติดตามเรื่องกรรมไม่ผีติดตามแต่ความจริงไอ้กรรมนี่มันเป็นความชั่วที่ติดตามใจไม่ได้ติดตามกายถ้าใจของเราไปอยู่ที่ไหนมันก็ไปด้วยนี่เธอไม่ได้คิด ต่อไปเขาได้ตรวจฟังคำารรยายของของคุลิตกธรรมสสามิทท่านตอบว่ายางไรใน่อขณะนั้น,าน,าน,นองค์สมตเด็จำใจรบร,ริบาลสดาเจ้าหนีพระพุทธดีกาัสวาที่จะวยูยก่อนที่สุดทายท่านบ่าว่ายานั่นแหละที่สุดทลายหมายความว่าแม้คนทั้งหลายเหล่านั้นเขาจะอยู่ในอากาศก็ดีเป็นต้น หรือว่าจะไปในทะเลมาหาสมุทรตัวดีแค่ว่าอยู่ในซอกเขาลำนา้ำไฟก็ไดีกรรมทั้ทงหลายเหล่านั้นย่อมติดตามเข้าไปอยู่ตลอดเวลาไม่ถพงสามารถจะพ้นกรรมชั่วได้เมื่อทมงทรงสืบเรารู้สังที่รรมเทศนาทรงจัดบ,บาปคาถาว่าคนที่ทำกรรมชั่วไว้เป็นหมือนเป็นอากาศคนดีก็ไม่ถพงจะพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีอจะได้ทำการมาหาสมุทรก็ไม่เคยพ้น,น,นจากการทำกรรมห่งความชั่วที่ตนทำไปแล้วได้เมื่อหนีก็ไปสู่เขาก็ไม่พ้นจากกรรมชั่วทีตนทำไปแล้วทั้งนี้เพราะเขาอยู่แล้วในประเทศแห่งแผ่นดินใดเพื่อพ้น,นจากกรรมชั่วนั้นได้แต่ประเทศแห่งนั้นแผ่นดินนั้นหามีผู้ใหม่หามีที่อยู่ใหม่ แหกล่าว่าแม้ทนาีูฟังาบรีให้กล่าวว่าเพราะเขาอยู่แล้วในประเทศสลินได้เพื่อนคนจะจำชั่วใดประเทศแห่งแผ่นดินนั้นไม่มีอยู่เอานนีกว่าแปลธรรมชาบรีชัด,ชดเป็นอนันว่ามอหสถเมตสุทรงสวัสดิ์รทรงจัดอย่างนี้แล้วเมื่อเวลาจบพระธรรมเทศ,าศ,ททศานาบรรดาฤาษีตั้งหลายเหล่านั้น กาได้บรรลุบาผลมีพระโสดาบันทมีพระสดาบันเป็นต้น้าทำมาตินะพระองค์และจะสัมมาสัมพุทเจ้าทรงมีประโยชน์แม้แต่มหาชนผู้รวมกันถ้ารู้ก็หมายความว่าเวลาที่พระพุทธเจ้าเทนั้นเวลาที่พระทั้งหลายเด้ฟังเข้าไปฟังพุทธเจ้าก็ไม่ได้มอยู่แต่พระมีแต่มดาระชามีบรรดาระชาสนหลายส่วใหญ่เขามหน้ารอฟังเทีนอยู่ เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่แก้ปัญหากฎกฏกรรมธรรมรกาอกรรมเขาเกาาคอเข้าไปรี้ยวจะเวียนไปกรรมเขาผู้เป็นนายปัญญาเขาในเรียถูกโถน้ำกรรมเขาบรรดาี่สุททั้งหลายเหล่านั้นโทษโูกขังเจ็ดวันองค์ทหารเกิดเกิดตายเมืองค์สมเด็จพระจอมไตรส่งแก่เขเกิดธรรมปีติ แต่บรรดาท่านผู้ถือบริษัทรับฟังในที่สุดเขาทั้งหลายเหล่านั้นทั้งพระทั้งการว่าก็พากรรมลุกมาผลเป็นพระอาญยบุคคลมีพระโสดาเป็นต้นเป็นอย่างนั้นมากนี่บรรดาท่านพู้ธือบริษัทการนำเอากรรมทั้งหลายเหล่านี้มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพู้ธือบริษัทได้รับฟังก็เพราะว่าเวลานี้มีคนส่วนใหญ่เดินมาบารุดไปฟังว่าชาตินี้ทำความบิดเบี้ยง แต่ทำไมจึงเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์คือมีทุกข์หลายเหตการเข้ามาเบียดเบียนหากว่าท่านฟังเรื่องนี้แล้วก็ต้องหวงให้ถึงตัวของท่านว่าการสำคัญทร่สร้าง,งความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นอาจจะเป็นผลข้อกรรมคล้ายๆกับท่านสามที่กล่าวมาแล้วนี้ก็ได้สําหรับเรื่องนี้และวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ต้องขอยติ่เรื่องราวของกรรมของคนสามคนว่าในที่นี้ก่อน ພາສາລາວຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈທີ່ໄດ້ມ